สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไม้นะฮะวันนี้ผมจะมาทำคลิปนี้เกี่ยวกับฐานซุปเปอร์นะฮะว่าบ้านไหนสามารถทำฐานซุปเปอร์ได้ใครรู้แล้วก็ดูใครไม่ใครดูแล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้ฮะส่วนใครดูแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับ ฐานซุปเปอร์ก็คือคุณสามารถทำได้ตอน บ้าน11ฮะมันจะบ้าน10คนอยู่บ้าน10มันจะมีนี่ขึ้นมามันคือว่าฐาน บ้าน11แล้วเรามาดูกันว่าบ้าน11สามารถทำฐานซุปเปอร์อะไรได้บ้างผมจะขึ้นบ้านเลยนะครับ รอไปเลย10 วันแต่ผมไม่ปล่อยนะฮะ โอเคคุณบ้าน11เสร็จแล้วมาลุ้นกัน ตอนนี้เราสามารถทำได้แค่ซุปเปอร์กัปปิ้นสร้างเลย แต่ยังไม่หมดแค่นี้ฮะ เอาห้องทดลองไปด้วย6 วัน อันนี้เวอร์ชั่นของทดลองก็จะอยู่ในวันคริสต์มาสอยู่ฮะยังไม่เป็นวันในนั่นวันปกติ ผมจะเฉพาะฐานที่เป็นซุปเปอร์เท่านั้นนะฮะฐานอันไหนไม่เป็นผมจะไม่อัพนะฮะ เรามาดูกันว่าเราสามารถตั้งฐานซุปเปอร์อะไรบ้างคุณอยู่บ้าน11แล้วทำฐานตันก็สามารถทำ ซุปเปอร์บาร์บาเรียน ซุปเปอร์พนโน และก็ซุปเปอร์กอบบิน ได้แค่นั้นนะครับ แต่ผมจะเล่นซุปเปอร์โชว์ให้ วันนี้ว่าถ้าทดลองนะฮะผมจะหาลิงก์มาแปะให้ทีหลังนะครับ บ้าน11สามารถทำได้แค่นี้จริงๆนะบ้าน11แล้วเราสร้างให้ทุกท่านดูนะผมจะเล่นละโอเค ได้เวลา4 ตัวอย่างละ4พนโน4 ตัว โปเกมอน4 ตัว แล้วขออนุญาตอัพนี่เวลาสักครู่นะครับ ยาที่เราใช้ก็คือยานี้
รายการนี้ไม่สามารถ
ดู อันนี้ผมขออนุญาตเอาซุปเปอร์มาเต็มบรรจุเลยนะฮะ เป็นฟรี เราจะเทียบกับทหารปกติด้วยนะฮะนี่ทหารปกติ ขอรักด้วยนะฮะ โอเคเต็มแล้วแล้วก็มาตีกันนะฮะ บ้านผมเล็งไว้ก็คือบ้าน คนละตุ่มนะฮะ หลังนี้แล้วกัน เราจะมาเที่ยวกับบาบาเลียนหนึ่งตัวแล้วก็บาบาเลียนธรรมดา ซุปเปอร์ธโนกับธโน นั้นผมขออนุญาตปล่อยเต็มหมดเลยนะ บ้านซีสามารถทำฐานซุปเปอร์ได้แค่นี้นะครับถ้า มารอบที่สองนะฮะ รอบที่สองผมจะมา ใช้ ผมจะมาตีบ้านหลังโทกันนะเช่น มาดูกันว่าไหวไหมนี่คือไม้สุดท้ายของผมของเรานะครับ ฐานซุปเปอร์ของบ้านอื่นทำได้แค่นี้นะครับขอบรับชมครับแล้วบ้านอื่นผมมาทีหลังนะครับ ขอบคุณครับ